อัปเดตสภาพอากาศในช่วงบ่ายจนถึงค่ำวันนี้ 18 ธันวาคม 2567 มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน และเคลื่อนตัวมาปกคลุมจนถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรี ชุมพร ตอนบนของประเทศไทยช่วงเช้าอากาศเย็นจนถึงหนาวช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำเริ่มมีอากาศอบอุ่น ปริมาณฝนในสัปดาห์นี้เริ่มลดน้อยลง จับตาการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวเบงกอลตอนบนและทะเลจีนใต้ จะส่งผลให้ประเทศไทยมีฝนตกบริเวณใดบ้าง มาติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ อัปเดตสภาพอากาศในช่วงวันที่ 18 ธันวาคม มวลอากาศเย็นกำลังอ่อนจนถึงปานกลางแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ช่วงนี้อุณหภูมิอาจสูงขึ้นเล็กน้อยอยู่ที่ 1-2 องศาเซลเซียส และช่วงเช้าจึงมีหมอกเกิดขึ้น เนื่องจากอากาศอบอุ่นขึ้น แต่จะมีอากาศเย็นจนถึงหนาวได้ โดยเฉพาะตอนบนของภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยอดดอยและยอดภูยังเป็นอากาศหนาวกันอยู่ค่ะ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่มีกำลังค่อนข้างแรงแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยและภาคใต้นั้น จะเริ่มอ่อนกำลังลงทำให้วันนี้มีฝนลดลงยาวไปอีก 7 วันเลยค่ะ ช่วงประมาณวันที่ 26 ธันวาคม จะเริ่มมีฝนกลับมาตกใหม่อีกครั้ง และมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนตัวลงมาปกคลุมประเทศไทย ดังนั้นในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนจะกลับมาตกเป็นฝนหลงฤดู จะมีมวลอากาศเย็นกำลังแรงแผ่ลงมาปกคลุมอีกระลอก ช่วงวันที่ 19-23 ธันวาคม ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่ จะแผ่ลงมาจากประเทศจีนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ภาคใต้ตอนบน และทะเลจีนใต้ ทำให้ประเทศไทยตอนบนเหนืออีสานกลางตะวันออกรวมทั้งภาคใต้ตอนบนมีอุณหภูมิลดลง และมีอากาศเย็นจนถึงหนาว โดยเฉพาะยอดดอยและยอดภูอาจมีน้ำค้างแข็งกลับมาอีกครั้ง บริเวณภาคเหนือยังมีอากาศเย็นจนถึงหนาว ส่วนอุณหภูมิสูงสุดช่วงกลางวันยังเย็นต่อเนื่อง ประมาณ 24-30 องศาเซลเซียส สำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ ช่วงนี้อุณหภูมิอาจสูงขึ้นอีกเล็กน้อย แต่ช่วงเช้ายังมีอุณหภูมิต่ำสุด 13-20 องศาเซลเซียส ถือว่าเย็นจนถึงหนาวมากๆ มากกว่าภาคเหนือ และมีลมพัดแรงหนาวจากลมด้วย อุณหภูมิช่วงกลางวันสูงสุดประมาณ 27-32 องศาเซลเซียสค่ะ ทิศทางของลมตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มพัดอ่อนกำลังลงเล็กน้อย ช่วงวันที่ 19 จนถึง 23 ธันวาคม อากาศเย็นจนถึงหนาวลมพัดแรงมากขึ้น และอุณหภูมิบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะเริ่มลดลง อุณหภูมิต่ำสุดบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนืออาจอยู่ที่ประมาณ 11-19 องศาเซลเซียส ตั้งแต่วันที่ 19 ธันวาคมเป็นต้นไป ช่วงกลางวันยังเย็นต่อเนื่อง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 25-30 องศาเซลเซียส เทียบเท่ากับความเย็นของการเปิด air condition เลยค่ะ ขอให้พี่น้องบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือดูแลสุขภาพกันด้วย ส่วนบนยอดภูจะเป็นอากาศหนาวจนถึงหนาวจัด อุณหภูมิอาจต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 6-14 องศาเซลเซียส ส่วนที่ภาคเหนือ น้ำค้างแข็งเกิดขึ้นบนยอดดอยมีอากาศหนาวจนถึงหนาวจัดได้ ช่วงประมาณวันที่ 19-23 ธันวาคมค่ะ ภาคกลาง ช่วงวันที่ 18 อุณหภูมิจะสูงขึ้นมาอีกเล็กน้อย ตั้งแต่วันพรุ่งนี้วันที่ 19 ธันวาคมเป็นต้นไป อุณหภูมิจะลดลงได้อีกเล็กน้อย มีลมพัดแรง หนาวจากลมค่ะ อุณหภูมิจะลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียสตั้งแต่วันที่ 19 ช่วงเช้าอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ 17-22 องศาเซลเซียส ช่วงกลางวัน 29-33 องศาเซลเซียส ส่วนภาคตะวันออก วันนี้อุณหภูมิอบอุ่น ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ 19-23 ธันวาคม อุณหภูมิช่วงเช้าต่ำสุดประมาณ 20-24 องศาเซลเซียส ช่วงกลางวันยังเย็นต่อเนื่อง 29-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือจะเริ่มพัดแรงในวันที่ 19 ธันวาคม ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตอนบน จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร จะมีอากาศเย็น ช่วงเช้าๆค่ะ ช่วงสายไปจนถึงช่วงเย็น จะมีฝนเกิดขึ้นเป็นฝนเล็กน้อยได้เพียง 30-40% ของพื้นที่เท่านั้นค่ะ ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนเพียง 20-30% ของพื้นที่ ช่วงกลางวันอากาศยังเย็นสบาย อุณหภูมิในช่วงเช้าประมาณ 22-26 องศาเซลเซียส ช่วงกลางวันประมาณ 29-34 องศาเซลเซียส ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในวันนี้อุณหภูมิจะอยู่ในเกณฑ์อากาศอบอุ่น ตั้งแต่วันที่ 19 ธันวาคมไปจนถึง 23 ธันวาคม อุณหภูมิจะลดลง ช่วงเช้าจะมีอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 21-23 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 29-33 องศาเซลเซียส อากาศเริ่มเย็นและมีลมพัดแรงทั่วไทย ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ ฝั่งตะวันตกของไทยหย่อมความกดอากาศต่ำได้เคลื่อนเข้าใกล้บริเวณประเทศอินเดีย ทำให้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดอ่อนกำลังลง และมีพายุหรือหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวบริเวณฝั่งตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ตอนล่าง จึงทำให้ความชื้นถูกเหนี่ยวนำไปเลี้ยงพายุฝั่งตะวันออกจากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ลิ่มความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมที่เวียดนามและทะเลจีนใต้ ประเทศไทยในวันนี้อุณหภูมิยังอยู่ในเกณฑ์อากาศอบอุ่นช่วงกลางวัน ส่วนช่วงเช้าสัมผัสอากาศเย็นได้ที่ภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ในวันนี้ช่วงบ่ายจนถึงค่ำบริเวณภาคใต้จะเหลือฝนบางเบาได้เท่านั้น หรือแทบจะไม่ตกกันเลยค่ะ บริเวณที่คาดว่าจะมีฝนเล็กน้อย ได้แก่นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส เป็นฝนได้บางเบาตกระยะเวลาสั้นๆ ประมาณ 16 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาค่ะ ปริมาณฝนจะเริ่มลดน้อยลงบริเวณภาคใต้ตั้งแต่วันที่ 18 ธันวาคม ไปจนถึงประมาณวันที่ 24 ธันวาคม หย่อมความกดอากาศต่ำที่เคลื่อนมาที่ทะเลจีนใต้ ถูกมวลอากาศเย็นที่มีกำลังค่อนข้างแรงแผ่ลงมาปกคลุม พายุจะกร่อนลง และอ่อนกำลังลงเคลื่อนขึ้นฝั่งที่เวียดนาม กัมพูชา และเข้าปกคลุมที่สปป.ลาว ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ซึ่งวันที่ 25 ไปจนถึง 28 ธันวาคม บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง จะมีฝนกันตั้งแต่ช่วงเช้าเลยค่ะ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ มุกดาหาร มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ขอนแก่น และชัยภูมิค่ะ ฝนจะตกวันที่ 25-26 ธันวาคม ส่วนภาคเหนือจะมีฝนน้อยค่ะ คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจะเคลื่อนลงมาปกคลุมในช่วงปลายเดือนธันวาคม ส่วนหย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง หากเคลื่อนเข้าใกล้บริเวณอ่าวไทยจะอ่อนกำลังลง ช่วงวันที่ 30-31 ธันวาคม มีโอกาสเกิดฝนจากโมเดลของ ECMWF คาดการณ์ฝนจะตกหนักในวันที่ 30-31 ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีจนถึงนราธิวาสค่ะ และหย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวบริเวณอ่าวเบงกอลและบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง จะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยได้เพียงเล็กน้อย เนื่องจากมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุม จะกร่อนเอาความชื้นหายไปเกือบครึ่ง เมื่อมีฝนเคลื่อนตัวหรือหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวมาใกล้กับอ่าวไทย จะอ่อนกำลังลง เหลือฝนตกหนักบางแห่งได้เท่านั้นค่ะแมวสุขสันต์ทันข่าวขอลาพี่น้องไปก่อนค่ะ ช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยช่วงเช้ายังมีอากาศเย็นค่ะ